วันหนึ่งแกะดำโดดเข้าไปในคอกแกะขาว แต่ว่าแกะดำไม่เป็นที่ยอมรับ ตอนกลางคืนหมาป่ามา แต่แกะดำไม่กลัวหมาป่า แกะไม่กลัวเปิดหมาป่าแกะเลยเปิดก่อนไป สี่ถึงห้า หมัด แกะดำชนะหมาป่าแกะดำจึงได้รับการยกย่องจากแกะขาว เวลาผ่านไปห้าสิบปี หมาป่าไม่ยอมเจ้าแกะเลยกลับมาเปิดไป สองถึงสาม หมัด หมาป่าเอาชนะเจ้าแกะแก่ได้ ฝูงแกะที่เหลือไม่ยอมเลยรุมทืบหมาป่า ฝูงแกะตบหมาป่าไป เจ็ดศูนย์ หลังจากนั้นฝูงแกะก็อยู่อย่างสงบสุข